แฟนๆสาวก Pokemon คงได้เห็น Pokemon ของซาโตชิผ่านหูผ่านตากันไปเยอะแยะมากมายเลยนะครับ งั้นคลิปนี้ผมจะพามาดูไทม์ไลน์การวิวัฒนาการร่างของ Pokemon ซาโตชิกัน ว่า Pokemon ของซาโตชิกว่าจะวิวัฒนาการร่างได้ต้องผ่านอะไรมาบ้าง ต้องเจอกับเหตุการณ์แบบไหนบ้าง และรวมถึงใช้เวลานานทั้งหมดกี่ตอนกว่าจะพัฒนาร่างมาได้ part นี้เริ่มต้นด้วยกบเทพเคโรมัตสึถ้าใครพร้อมที่จะไปดูกันแล้วก็ไปกันเลย เคโรมัตสึถูกพบเจอใน Pokemon XY ตอนที่ 1 ในขณะนั้นซาโตชิกำลังคุยกับชีตอนและยูริก้าเรื่องการ battle Pokemon กันอยู่ เคโรมัตสึก็ได้ซุ่มแอบฟังบนต้นไม้อย่างเงียบๆเนียนๆ แล้วซาโตชิก็ได้ทำการ battle กับชีตอนโดยการใช้พิคาชูเจอกับโฮรูบีแต่แล้วจู่ๆแก๊งล็อกเก็ตก็ปรากฏตัวขึ้นแล้วมาป่วนพวกซาโตชิ โดยจังหวะนั้นพิคาชูได้ใช้ Electric Ball ใส่โซนานของแก๊งร็อกเก็ตแล้วโซนานก็ได้ใช้ท่าสะท้อนกลับทำให้พิกาชูกำลังจะโดน Electric Ball ของตัวเองซัดเข้ามาเต็มๆ แต่เคโรมัตสึก็โผล่มาบังแทน แล้วก็ได้มาช่วยพวกซาโตชิให้ปราบแก๊งร็อกเก็ตได้สำเร็จใน EP ที่ 1 ต่อมามาดูกันที่ร่างที่ 2 นั่นก็คือเกโคกาชิระ การพัฒนาร่างเกิดขึ้นใน Pokemon XY EP ที่ 54 เป็นตอนที่พวกซาโตชิและซันเตต่อสู้กับอาจารย์ไซซงและกาเมโนเดส เรื่องมันเกิดจากอาจารย์ไซซงต้องการทดสอบความสามารถของซันเต โดยการปลอมตัวเป็นคนร้ายเพื่อจะมาขโมยคัมภีร์จากซันเตและพวกซาโตชิ แล้วก็ได้ทำการ battle กัน โดยฝั่งอาจารย์ก็ใช้แค่กาเมโนเดส ส่วนพวกซาโตชิและซันเตร่วมมือกันโดยใช้ Pokemon ถึง 3 ตัว โดยจะมีพิคาชู เคโรมัตสึและเกโคกะ แล้วก็ได้เริ่มทำการต่อสู้กันแบบ 3 ต่อ 1 แต่ดูทรงแล้วไม่น่าไหว กาเมโนเดสใช้ท่าโคลนท่าเดียวทำให้พิคาชูกับเกโคกะลืมตาไม่ขึ้น เคโรมัตสึยังติดอยู่ข้างในหิน อาจารย์ไซซงที่เห็นอย่างนั้นเลยสั่งให้กาเมโนเดสใช้ท่าเล็บพิษปิดเกโคกะและพิคาชู เคโรมัตสึที่เห็นอย่างนั้นก็เลยโมโหอย่างมาก แต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้เพราะติดอยู่ในหินอยู่ กาเมโนเดสก็เดินเข้ามาใกล้ทุกที แล้วจะใช้เล็บพิษปิดงานพิคาชูและเกโคกะ แต่ทันใดนั้นเอง เคโรมัตสึก็ได้วิวัฒนาการร่างระเบิดหินออกมาพอดี กลายเป็นเกโคกาชิระเต็มตัว และได้เข้าไปต่อสู้กับกาเมโนเดส ก็สู้กันได้อย่างสูสี สู้กันไปสู้กันมา อาจารย์ก็ได้มาเฉลยที่หลังว่าที่ผ่านมาทั้งหมดคือการทดสอบซันเต แล้วในคัมภีร์นั้นก็ไม่มีอะไรเลย มันเป็นแค่กระดาษเปล่าแผ่นหนึ่งแล้วก็ได้จบลงอย่าง happy ending ไปกันต่อร่างที่ 3 นั่นก็คือเกโคกะ การพัฒนาร่างเกิดขึ้นใน Pokemon XYZ EP ที่ 8 ตอนศึกตัดสินหมู่บ้านนินจา จังหวะนั้นซันเตและพวกซาโตชิต้องต่อสู้กับเอดายู โดยใช้โปเกมอนถึง 3 ตัว โดยมีพิคาชู เกโคกะ และเกโคกาชิระ ต่อสู้กับคิริคิซันตัวเดียวหรือเรียกง่ายๆก็คือ 3 รุม 1 ฝั่งซาโตชิเปิดก่อนโดยให้พิคาชูใช้ Iron Tail ส่วนเกโคกะและเกโคกาชิระใช้ EI กิริแต่คิริคิซันไหวชิวใช้ท่าโจมตีต่อเนื่องแค่ท่าเดียวเก็บไปถึง 3 แต่พวกซาโตชิและซันเตก็ยังไม่ถอดใจ เลือกที่จะสู้ต่ออีกครั้ง โดยซาโตชิสั่งให้พิกาชูและเกโคกาชิระรอบนี้วิ่งปั่นป่วนคิริคิซัน แล้วซันเตก็สั่งให้เกโคกะใช้ท่าโจมตีวงในคิริคิซันก็เลยสวนไปด้วยท่าบามเอาท่านี้รุนแรงมาก สามารถเก็บไปได้ถึง 3 ตัวเหมือนเดิมพิคาชู เกโคกาชิระและเกโคกะลงไปคุยกับรากมะม่วงเช่นเคย ยังไม่พอแค่นั้น คนล้มมันต้องซ้ำคิริคิซันเลยได้ใช้ท่า Scissor Close ใส่พิกาชูในขณะที่ล้มอยู่ แต่เกโคกาชิระที่เห็นก็ได้ลุกขึ้นมารับแทนพิกาชูและรับไหวด้วยนะ ประเด็นคือระหว่างที่รับเกิดการวิวัฒนาการร่าง แล้วก็ได้กลายเป็นเกโคกะของซาโตชิในที่สุด แล้วก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับการวิวัฒนาการร่างจากเคโรมัตสึร่างที่ 1 กลายมาเป็นเกโคกาชิระร่างที่ 2 และปิดจบด้วยร่าง 3 อย่างเกโคกะ ก็ถือว่าเป็นโปเกมอนที่ซาโตชิผูกพันมากที่สุดในภาค XY กับ XYZ เลยก็ว่าได้นะ แถมยังเป็นโปเกมอนที่ไม่ต้องใช้เหรียญวิวัฒนาการร่างเมกาแต่ก็สามารถมีร่างพิเศษได้ เช่นร่างสายสัมพันธ์ที่เชื่อมกับซาโตชิโดยตรงนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์นี้ก็อย่าลืมพิมพ์ตอบมาด้วยนะ ว่าอยากให้ผมทำตัวอะไรอีก ถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามและกดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ